สวัสดีครับ คณิตศาสตร์ป .6 ข้อสอบTEDET ปี พ.ศ. 2564 ในส่วนข้อสอบระดับกลาง เราจะเริ่มต้นที่ข้อที่ 11 ข้อที่ 11 ถามว่าจากรูป ถ้า A B ขนานกับ CD และ EF ขนานกับ GH จงหาค่า A บวก B บวก C บวก D มุม A บวกมุม B บวกมุม C บวกมุม D นะครับ ในกรณีนี้ <coughs> เราจะพบว่านะมุม A เท่ากับมุมนี้ แล้วก็มุม B เท่ากับมุมนี้ แล้วก็มุมนี้เท่ากับมุมนี้นะครับ ซึ่ง 2 มุมก็เท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งกันด้วยนะ แล้วก็ C ก็เท่ากับ A นะครับ เมื่อรวมทั้งหมดนะ A B C D แล้วก็จะเท่ากับ 360 องศานะครับคำตอบก็คือ 360 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 12 ปู่อายุ 67 ปี อีก 5 ปีข้างหน้าปู่จะมีอายุเป็น 4.8 เท่าของนิโคลัส ในขณะนั้น นะ ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วก่อน 5 ปีข้างหน้านะครับ ปัจจุบันนิโคลัสอายุเท่าไหร่นะ57 บวกนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้าก็ต้องบวก 5 ครับ เป็น 4.8 เท่าของนิโคลัส ให้นิโคลัสเท่ากับ A ครับก็คือ 4.8A 67 บวก 5 ได้ 72 นะครับ จากนั้นเอา 4.8 เนี่ยไปหารนะครับ 4.8 หาร 72 ได้ 15 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ 15 ปีใน 5 ปีข้างหน้า ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเอา 5 มาลบ 15 ก็เหลือ 10 นะครับ ดังนั้น ปัจจุบันนิโคลัสอายุ 10 ปีครับ เป็นคำตอบข้อที่ 12 มาดูข้อที่ 13 ให้ข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายกระเป๋า และบอกราคากระเป๋า จงหาเดือน ที่ขายกระเป๋าได้มากที่สุดกับเดือนที่ขายกระเป๋าได้น้อยที่สุด ต่างกันกี่บาทนะ ก่อนอื่นเราก็นับจำนวนกระเป๋าก่อน ขีดเดียวเนี่ยเท่ากับ 2 นะครับ ต้องนับสเกลก่อนนะ อย่างเช่น 30 1 2 3 4 5 นะครับ มี 5 ส่วนก็แสดงว่าส่วนละ 2 นะ ตัวนี้นะครับขีดที่ตรงนี้ก็คือ 32 ตัวนี้ 38 นะครับ อีก 1 ขีดก็จะเป็น 40 ตัวนี้ลงมาอีก 2 ก็เป็น 28 นะครับ อันนี้ขึ้นไป 2 ก็เป็น 4 34 ตัวนี้ทะลุไปอีก 2 ก็เป็น 44 ตัวนี้พอดีที่เส้นก็ 40 นะครับ ทีนี้หาผลต่างนะครับ เราจะพบว่าขายได้เยอะสุดก็คือ 44 น้อยสุดก็คือ 26 ผลต่างนะครับ 44 ลบ 26 ก็มี 18 ใบนะครับ เอาราคาคูณเข้าไปก็ได้ 882 นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปคูณทั้งหมดแล้วค่อยมาหาผลต่างนะเพราะว่า ตัวเลขจะเยอะไปนะเราก็หาจำนวนกระเป๋าที่ต่างกันก่อน แล้วก็ค่อยคูณราคาเข้าไป เราก็จะได้นะครับเงินที่ต่างกันนะครับก็คือ 882 บาท มาดูข้อที่ 14 สระน้ำลึกนะใช้ไม้แท่งนะ5 7.12 นะครับ 5 7.12 เมตร จุ่มลงไป พบว่านะแท่งไม้ที่ไม่โดนเปียกน้ำยาว3ส่วน4เมตร ถ้าสระลึกนะ A B ส่วน C โดยที่ A B ส่วน C เป็นจำนวนค่าและ B C เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจงหาค่า A บวก B บวก C นะ ก็คือดูสระลึกเท่าไหร่ก็ต้องเอาเนี่ยครับจำนวนไม้ ลบกับจำนวนที่ไม่เปียกน้ำนะครับ ความยาวของไม้ก็คือ5 7ส่วน12ลบด้วย3ส่วน4นะครับ อันนี้ก็ปรับนะครับ5คูณ12นะครับ ได้60นะบวก7ได้67นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น12นะครับตัวนี้ก็ต้องปรับเป็น12ครับ ปรับเป็น12ยังไงก็เอา3ไปคูณครับ3คูณข้างบนข้างล่าง3คูณ3ได้9 4คูณ3ได้12นะครับเราก็จะได้ส่วนเท่ากันแล้วก็ลบกันได้เลยครับ67ลบ9ได้58ส่วน12นะครับ จากนั้นก็4นะครับ4 12 4เป็น48ดังนั้นก็จะได้4 10ส่วน12อันนี้ยังทอนได้ครับก็เอา2มาหารก็4 5ส่วน6นะครับ4 5ส่วน6เราก็ได้ a ก็คือ4 b ก็คือ5 c ก็คือ6 4บวก5บวก6ได้15คำตอบก็คือ15ครับ จบไปสำหรับข้อที่14มาดูข้อที่15 a เป็นจำนวนนับตัวหารร่วมมากของ6 36และ a ก็คือ12ตัวหารร่วมมากของ40และ a คือ20จงหาจำนวนนับ a น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ เราก็ดูนะ12เท่ากับ2คูณ2คูณ3นะ แล้วก็20เท่ากับ2คูณ2คูณ5ดังนั้น a เนี่ยมันก็จะเป็นเท่าไหร่2คูณ2คูณ3คูณ5ก็คือ60นะครับหรือไม่ก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะต้องa จะต้องหารด้วย12ลงตัวนะก็จะมี12 24 3 6 4 8แล้วก็60แล้วก็ต้องหารด้วย20ลงตัวได้นะครับตัวนี้ก็20 40 60ดังนั้นตรงกันก็คือ60นะครับเพราะเขาบอกว่าน้อยที่สุดนะ60นะคำตอบก็คือ60เป็นคำตอบข้อที่15ครับ มาดูข้อที่16นักเรียนในห้องเรียนมากกว่า20คนนะ แต่ไม่เกิน50นะครับมากกว่า20ไม่เกิน มากกว่า20ไม่เกิน50แบ่งกลุ่มนี้ กลุ่มละ 5 คน จะเหลือ 4 นะครับ แบ่งกลุ่มละ 7 คนจะเหลือ 2 นะครับ เอา 5 คนเหลือ 4 ก่อนนะครับ 5 คนเหลือ 4 แล้วก็มากกว่า 20 ด้วยนะเอาสมมติว่าถ้า 20 ปุ๊บ นะครับ แล้วก็บวก 4 ก็เป็น 24 ครับ บวก 5 เข้าไปเป็น 29 บวก 5 เข้าไปเป็น 34 บวก 5 เข้าไปเป็น 39 บวก 5 เข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ 44 แล้วก็บวก 5 อีกครั้งหนึ่งเป็น 49 เราจะหยุดอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันต้องน้อยกว่า 50 นะครับ ดังนั้นนะค่าที่เป็นไปได้ก็มี 6 ตัว ทีนี้เขาบอกว่าหาร 7 แล้วเศษ 2 นะครับ ตัวที่หาร 7 แล้วเศษ 2 ก็นะครับ 7 3 21 บวก 2 ก็เป็น 23 นะครับ บวก 7 เข้าไปอีกก็เป็น 30 บวก 7 เข้าไปอีกเป็น 37 บวก 7 เข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็น 44 นะครับ ดังนั้นจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ 44 คน เป็นคำตอบข้อที่ 16 มาดูข้อที่ 17 เรียงหมากล้อมขาวดำแบบนี้นะครับ จงหาว่ารูปที่ 9 นะของรูปแบบนี้จะใช้หมากล้อมขาวและดำเรียงต่างกันกี่เม็ดนะครับ ใช้หมากขาวกับหมากดำต่างกันกี่เม็ดนะสังเกตดูนะ ดูตรงนี้แล้วกันครับ ตัวนี้จะเห็นว่ารูปที่ 3 นะครับ จะเห็นข้างในสีขาว 3 นะครับ ทั้ง row และคอลัมน์นะก็คือ3คูณ3นะครับ ดังนั้นรูปที่ 9 ก็ต้องเป็นสีขาวก็ต้องเป็น9คูณ9ครับ นะรูปที่ 9 ก็ต้องเป็น9คูณ9ได้ 81 นะครับ เราได้สีขาวแล้วนะ81 ทีนี้จะเห็นว่านะครับในรูปที่ 3 เนี่ยมันก็จะล้อมด้วยสีดำนะ ล้อมด้วยสีดำนะครับแล้วก็มีมุมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี 3 ใช่ไหมครับ ตัวนี้มี 3 ตัวนี้มี 3 ตัวนี้มี 3 ดังนั้นนะครับมี 4 ด้านก็3คูณ4ใช่ไหม ตัวนี้ 9 รูปก็9คูณ4เสร็จแล้วมันมีตัวมุมอีก 4 เม็ดนะครับ ก็จะเป็น9คูณ4บวกด้วย4นะครับ4ตัวนี้ก็คือตัวมุมนะครับ4ตัวนี้คือด้านนะครับ แล้วก็9นี่ก็คือในรูปที่ 9 จะมีเรียงกัน 9 เม็ดนะครับ9คูณ4นะ9 4 36บวก4ก็ได้ 40 นะครับ ดังนั้นรวมทั้งหมดต่างกันเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน 81ลบ40 ก็ได้ 41 เป็นคำตอบข้อที่ 17มาดูข้อที่ 18 ถามนะครับ มีข้อมูลบอกว่าไปเกี่ยวกับเที่ยวนะ มีคนสำรวจอยู่ 74 คน นะ อยากไปปักกิ่งมี 21 อยากไปปารีสน้อยกว่า ปักกิ่งอยู่ 4 คนนะครับ ใน choice ตัวนี้เราก็พอเช็คได้แล้วนะครับ ปักกิ่งนะครับ21 นะครับ ก็นะ21 21 21 ปักกิ่ง 21 เนี่ยเท่ากันหมดเลยนะแต่ข้อ 2 นี้ไม่ บอกว่าปารีสน้อยกว่าไปปักกิ่งอยู่ 4 คนนะ ปารีสน้อยกว่าปักกิ่งอยู่ 4 คน จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะตัวนี้ 10 ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แสดงว่าขีด 1 คือ 2 ครับ ขีด 1 คือ 2 ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่ 1 2 3 นะครับ ห่างกัน 3 ไม่ใช่แล้วนะ อันนี้บอกห่างกัน 4 อันนี้ก็ 1 2 3 นะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้ล่ะนะครับ 1 อันนี้ 5 นะครับ ดังนั้น ข้อที่นะครับ 1 2 แล้วก็ 5 เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าข้อ 3 ล่ะ จะเห็นว่าตัวนี้คือ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 ดังนั้นนะครับ ในช้อยที่2เนี่ยนะครับ ก็ผ่านอยู่ 2 ข้อ ก็คือข้อ 3 กับข้อ 4 นะ ทีนี้นะครับ ข้ออื่นก็ผ่านอีกนะครับ เขาบอกว่าเท่ากันนะ ซิดนีย์กับลอนดอนเท่ากันนะ ซิดนีย์กับลอนดอนเห็นไหมครับ เท่ากัน ซิดนีย์กับลอนดอนเท่ากันนะครับ แต่ทีนี้ แล้วมันผิดตรงไหนนะ เขาบอกสำรวจอยู่ 74 คนนะครับสำรวจ 74 คน ก็มาดูจำนวนนะ แต่เราดูเฉพาะข้อ 3 กับข้อ 4 นะครับ ข้อ 3 กับข้อ 4 นะ ข้อ 1 2 5 ไม่ต้องดู เพราะเสียเวลานะ เพราะมันผิดไปแล้วนะครับ เหลือแต่ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ต้องดูว่าข้อไหนผิดนะครับ ทีนี้มารวมจำนวนดูนะครับ ในข้อ 3 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้คือ 17 นี้ 21 แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 1 2 3 ก็คือ 16 ครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ 17 บวก 21 บวก 16 16 ได้ 70 หาไม่ตรงกับข้างบนนะครับ ทีนี้มาดูข้อ 4 ข้อ 4 นั้นก็ ตัวนี้ ข้อ 4 นะครับ อันนี้ก็ 17 นะครับ 21 แล้วก็ตัวนี้ 18 18 17 บวก 21 18 18 ได้ 74 อันนี้ตรงกับตัวจำนวนสำรวจนะครับ ดังนั้นข้อ 4 ถูกต้องครับ คำตอบข้อ 48 ก็คือตอบ 4 มาดูข้อที่ 19เป็นการผสมสีแล้วก็ให้อัตราส่วนมานะ สีเขียวนะผสมจากสีเหลืองกับน้ำเงิน อัตราส่วน 4 ต่อ 3 สีแสดจากสีเหลืองกับสีแดง อัตราส่วน 5 ต่อ 7 ทีนี้บอกว่าต้องการสีเขียว 35 กรัม แล้วก็สีแสด 36 กรัม ดูสีเขียวก่อนนะ สีเขียวนะ สีเขียวนะครับ3ต่อ 4 ก็3 4บวก3ก็ได้ 7 นะครับ 4 ต่อ 3 ดังนั้นสีเขียวก็4บวก3ได้ 7 นะ 7 กรัมนะ ทีนี้นะครับ 7 กรัมตัวนี้นะ ใช้สีเหลืองอยู่เท่าไหร่ครับ 4 กรัมนะ สีเขียว 7 กรัม ใช้สีเหลือง7สีเขียว 7 กรัม ใช้สีเหลือง 4 กรัม ถ้าต้องการสีเขียว 35 กรัม ก็ต้องเป็น 4 นะครับ คูณ 35 หารด้วย 7 นะครับ7 กับ 35 ตัดกันก็เหลือ 5 5 คูณ 4 ได้ 20 นะครับตัวนี้เราได้ละ นะใช้สีเหลือง 20 กรัม ทีนี้ถัดมาสีแสดครับ สีแสดก็ 5 ต่อ 7 นะ5บวก 7 ได้ 12 นะครับ ดังนั้นสีแสด 12 กรัมเนี่ยต้องใช้สีเหลืองอยู่ 5 กรัมนะ ทีนี้ต้องการ 36 กรัม ก็ใช้สีเหลืองอยู่ 5 คูณด้วย 36 หารด้วย 12 ครับ12 กับ 36 ตัดกันได้นะ เหลือ 3 3 คูณ 5 ได้ 15 นะครับ ดังนั้นใช้สีเหลืองอยู่ 20 กรัมกับ 15 กรัมนะครับ รวม 20 บวก 15 ได้ 35 นะครับคำตอบก็คือ 35 กรัม เป็นคำตอบข้อที่ 19 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 20 ข้อที่ 24 บอกว่านาฬิกาของเมย่าเดินช้าไปชั่วโมงละ 8 2ส่วน3วินาทีนะครับ 8 2ส่วน3วินาที ตอนนี้ 18 นาฬิกาเมย่าตั้งเวลาของตนเองนะครับ ตั้งเวลาตอนนี้ 18 พรุ่งนี้ 7 โมงนะ7นาฬิกา30นาฬิกาของเมย่าบอกเวลา A นาฬิกา B นาทีแล้วก็ต้องดูก่อนว่านะครับ ตั้งแต่ 18 ไปจนถึง 7:30 เนี่ยนะครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ18 ถึงเที่ยงคืนก็ 6 ชั่วโมงครับ เที่ยงคืนนะครับไปถึงตอนเช้าก็คือ 7.5 ชั่วโมงนะครับ รวมแล้วใช้เวลาอยู่ 13.5 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็เอา 13.5 เนี่ยนะครับ แปลงให้เป็นส่วนก่อน ก็จะได้135 ส่วนด้วย 10 คูณกับ 8 2 0 5 3 นะครับ 8 2 0 3 ตัวนี้แปลงก่อน 8 3 24 บวก 2 ก็ได้ 26 นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ 135 ส่วนด้วย 10 คูณกับ 26 ส่วนด้วย 3 3 ตัวนี้ไปตัด 135 ได้ 45 นะครับทีนี้นะครับ 2 ตัวนี้ไปตัด 26 ก็นะเหลือ 13 ตัวนี้เหลือ 5 นะครับ ดังนั้นก็จะเหลือ 45 ส่วน 5 กับ 13 ส่วน 1 นะครับ 45 กับ 5 นี้ตัดกันเหลือ 9 ครับ9 คูณ 13 ได้ 117 นะครับ ทีนี้ 117 นั้นก็คือวินาทีนะถ้าคำนวณเป็นนาทีก็ต้องเอา 60 ไปหารนะครับ ก็จะได้ 1 นาทีกับ 57 วิ เพราะนะครับ120 วินาทีเนี่ยนะครับก็คือ 2 นาที ตัวนี้ก็คือ 1 นาที 57 วินะครับ ก็คือนาฬิกาจะเดินช้าไป 1 นาที 57 วิ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาก็คือ 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ช้าไป 1 นาทีกับตัวนี้ก็หักไป 2 นาทีนะครับหักไป 2 นาทีก็จะเป็น 7 นาฬิกา 28 ครับ 7 นาฬิกา 28 ทีนี้ตัวนี้นะครับ 2 นาทีเนี่ยเศษไป 3 ก็คือเหลือ 3 วินาทีครับ ก็จะบอกนาฬิกาบอกเวลาอยู่ที่ 7 นาฬิกา 28 นาทีแล้วก็ 3 วินาที บวก ABC ก็ 7 บวก 28 บวก 3 ได้ 38 เป็นคำตอบข้อที่ 20 จบไปแล้วสำหรับข้อสอบระดับกลางนะครับสำหรับปี 2554 ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ